ตอนที่หนึ่งร้อยหนึ่งกำเนิดแห่งความยากไร้ บางครั้งมิตรภาพระหว่างบุรุษนั้นเรียบง่ายมาก อาวอีทั้งต่อยและเตะโดยแทบไม่ได้ใช้ทักษะของเขามากนักแต่กลับคว้าลำคอของลูกพี่ลูกน้องของเขาองค์ชายรองแห่งวังมังกรทะเลทักษิณ อาวโหม หลังจากนั้นอาวอีก็โยนอาวโหมออกไปด้านข้างและขอให้เขาขอโทษหานจือ ด้วยวิธีนี้หานจือจะสามารถปกป้องชื่อเสียงของสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียได้และไม่อาจตำนี่อาวโหมได้อีกต่อไปนอกจากนี้จะไม่มีความขัดแย้งระหว่างวังมังกรและเกาะเต่าทองเกิดขึ้นในอนาคตอีกด้วย หานจือไม่ได้มีปฏิกิริยาตอบสนองต่อท่าทีของอาวอีมากนัก นางเพียงยิ้มแต่ดวงตาของอาวโหมกลับเปล่งประกายวิบวับขึ้นมาทันที มันดูราวกับจะมีดาวดวงน้อยๆอยู่ในดวงตาของเขา บัดนี้ผู้ติดตามสองคนของอาวโหมล้วนมองอาวอีด้วยความเคารพมากขึ้น เผ่ามังกรมีความรู้สึกเหนือกว่าโลกภายนอกในฐานะเจ้าเหนือหัวโบราณ แต่ภายในเผ่ามังกรเองนั้นบุตรมังกรย่อมปฏิบัติตามหลักการที่ว่าผู้แข็งแกร่งกว่าย่อมเป็นนายเสมอเช่นกัน อาวโหมทรุดกายลงบนพื้นผิวทะเลโดยไม่จมลงไปเพราะมีพลังเซียนของเขาค้ำจุนเอาไว้ ในเวลานี้มีความลังเลอยู่ในดวงตาของเขาแล้วทันใดนั้นเขาก็เงยหน้ามองหานจือซึ่งกำลังแย้มยิ้มก่อนจะหันศีรษะไปมองอาวอี หลังจากนั้นอาวโหมก็ลุกยืนขึ้นและกล่าวอย่างจริงจังว่าเมื่อกี้ข้าแพ้เร็วเกินไป ตอนนี้เจ้ากับข้ามาสู้กันใหม่อีกครั้งหากแพ้อีกครั้งข้าจึงจะยอมเชื่อและจะทำตามคำสั่งของเจ้า อาวอีพยักหน้าอย่างสงบพลางสะบัดแขนเสื้อและทำท่าทางจะจากไป ทว่าอาวโหมพลันก้าวไปข้างหน้าอีกครั้งและคราวนี้ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความจริงจังอย่างยิ่ง จากนั้นองค์ชายรองแห่งวังมังกรทะเลทักษิณก็ร้องตะโกนเบาๆแล้วปล่อยทักษะพิเศษทุกรูปแบบออกมาพร้อมกันแล้วเข้าห้ำหั่นในศึกต่อสู้ทันที มังกรระเบิดเสียงคำรามลั่นในขณะที่คลื่นทะเลม้วนตัวแปรปรวนขึ้นทันที หลังจากนั้นไม่นานอาวอีก็คว้าลำคอของอาวโมอีกครั้ง ในขณะนั้นอาวอีซึ่งอยู่ในร่างหนุ่มน้อยไร้รอยแผลใดๆมีเพียงเส้นผมสองเส้นบนหน้าผากของเขาที่เปียกชื้นเล็กน้อยเท่านั้น จากนั้นอาวอีโบกสะบัดมือและอาวโมก็ร่วงลงไปที่ผิวน้ำอีกครั้งแต่คราวนี้เขาตกลงไปเบาๆเท่านั้น ทันใดนั้นอาวโมก็เงยหน้าขึ้นจ้องมองอาวอีด้วยดวงตาที่สุกสกาวยิ่งกว่าเดิม ข้ายังมีพลังเวทอยู่ อาวโมรู้สึกอับอายแต่ก็กัดฟันลุกขึ้นยืนหากข้าแพ้เจ้าอีกครั้งข้าจะเชื่อฟังเจ้าทุกๆอย่าง ในขณะนั้นอาวอีพลันขมวดคิ้วและมองลูกพี่ลูกน้องที่อยู่ข้างหน้าเขา เขาหมกมุ่นอยู่กับการที่เขาจะชนะหรือไม่เสียจริงๆเพื่อชื่อเสียงของวังมังกรทะเลทักษิณอาวอีจึงทำได้เพียงพยักหน้าตกลงและคิดว่าในครั้งนี้เขาควรจะแลกเปลี่ยนกระบวนท่ากับอาวโมให้มากขึ้น ดังนั้นในอีกครึ่งชั่วยามต่อมา หลังจากสับประยุทธ์เจ็ดรอบและอาวโมก็ได้เผยความสามารถทั้งหมดของเขาออกมาแล้ว ทว่าเขาก็ยังพ่ายแพ้ในทั้งเจ็ดศึกสู้เหล่านั้น พี่อาวอีพอแล้วโปรดรับการคารวะจากข้าด้วยขอรับ จากนั้นมังกรทั้งสามที่หยิ่งทะนงและวางท่าเหนือผู้คนทั่วไปในตอนแรกนั้นต่างก็โค้งคำนับให้กับอาวอีพร้อมๆกันในขณะที่อาวอีพยักหน้าให้อย่างสงบโดยไม่เผยอารมณ์ใดๆออกมาและโดยที่อาวอีไม่ต้องเอ่ยวาจาใดทั้งสามคนก็หันกลับมาแล้วโค้งคำนับให้หานจือในขณะนั้นหานจือก็กล่าวขึ้นทันทีว่าไม่จำเป็นต้องขอโทษนางแม้อาวโมจะเกิดเร็วกว่าอาวอีสองปีแต่เขาก็เรียกอาวอีว่าพี่รองซึ่งง่ายกว่ายามที่เขาเรียกขานพี่ชายของตัวเองมากและแล้ว บัดนี้องค์ชายรองแห่งวังมังกรทะเลทักษิณก็พ่ายแพ้อย่างแท้จริงจนถึงขั้นยอมจำนน ในขณะนี้อาวโมยินดีเชิญหานจือและอาวอีให้เดินทางท่องเที่ยวไปในทะเลทักษิณ เขายังส่งลูกน้องผู้คุ้มกันทั้งสองของเขากลับไปที่วังมังกรพร้อมกับให้นำเรือสมบัติออกมาด้วย แล้วมอบเรือลำหนึ่งเพื่อเป็นของขวัญสำหรับการขออภัยให้กับพี่รองของเขาอีกด้วยเพราะมั่นใจว่าไม่อาจเอาชนะได้อย่างแน่นอนแล้วเช่นนั้นจึงดีกว่าที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ไปเลย อาวอีพลันเอ่ยถามหานจือว่านางอยากเปลี่ยนสถานที่พักผ่อนหรือไม่แต่หานจือก็อยากไปเที่ยวทะเลทักษิณมากกว่า และด้วยเหตุนี้ทั้งสองจึงมีผู้นำเที่ยวพิเศษและยังคงท่องเที่ยวอยู่ในทะเลทักษิณต่อไป พี่อาวอีพลังและทักษเวทของท่านช่างน่าทึ่งยิ่งท่านเรียนรู้มาจากสำนักบำเพ็ญเต๋าเจี๋ยใช่หรือไม่ เมื่อได้ยินอาวโมถามคำถามเช่นนั้นจู่ๆอาวอีก็ยิ้มและกล่าวอย่างจริงจังว่าเต๋าที่จอมปราชญ์มอบให้นั้นลึกซึ้งและกว้างขวางอย่างยิ่ง เจ้าอยากเข้าร่วมสำนักบำเพ็ญเต๋าเจี๋ยด้วยหรือไม่เล่า อืมช่างมันเถิดพี่รองข้าอดทนต่อการฝึกฝนที่ยากลำบากไม่ไหวข้าอยู่ในวังมังกรอย่างสบายใจดีกว่าขอรับ อาวอีขมวดคิ้วแล้วกล่าวว่าญาติผู้พี่ เจ้า เรียกข้าว่าญาติผู้น้องเถิดตอนนี้ข้าเป็นญาติผู้น้องของท่านแล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจำไว้ว่าต้องยับยั้งชั่งใจให้มากขึ้นอาวอีกล่าวอย่างจริงจังเมื่อข้าต่อสู้กับเจ้าข้าพบว่าเจ้ามีความบกพร่องร้ายแรงอยู่แม้เผ่าพันธุ์มังกรจะมีรากฐานที่ลึกซึ้งแต่เราไม่ควรประมาทอย่าใช้เวลายุ่งอยู่กับสาวใช้จากเผ่าทะเลมากเกินไปตลอดทั้งวันหากเจ้าควบคุมตัวเองไม่ได้ก็ควรหาคนจากเผ่าเดียวกันมาแต่งงานกันก่อนเพื่อจำกัดตัวเอง ทันใดนั้นอาวโมก็หัวเราะเบาๆและกล่าวว่าเวลานี้เขาพึงใจองค์หญิงมังกรแห่งทะเลประจิมอยู่แล้ว ขณะนั้นเดิมทีหานจือที่ยืนอยู่ข้างๆยังไม่เข้าใจในสิ่งที่พวกเขากำลังพูดถึงกันในตอนแรกแต่แล้วนางก็นึกถึงบางอย่างขึ้นมาได้ฉับพลันนั้นแก้มของนางก็ขึ้นสีแดงก่ำและไม่กล้ามองไปที่ใบหน้าบอบบางของอาวอี อาวอีไม่ได้คิดอะไรมากมันเป็นเรื่องปกติของเผ่าพันธุ์มังกรพี่ชายใหญ่ของเขาอาวเจียก็มีชีวิตอยู่ในสภาพเมามายมาเป็นเวลานานแล้ว มังกรน้อยผู้ที่สามารถฝึกการควบคุมตนเองได้อย่างเขามีน้อยอย่างยิ่งจริงๆในเวลาเดียวกันนั้นทางด้านตะวันตกของยอดเขาพิชิตสวรรค์ในบริเวณที่พำนักของเซียนจิ๋วทั้งเก้าขณะนี้หลี่ฉางโซ่กำลังยืนอยู่หน้าที่พำนักของอาจารย์อาน้อยจิ๋วจิ๋วและเฝ้าดูแผนผังค่ายกลที่ตั้งอยู่ในนี้ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกแปลกๆพลางขมวดคิ้วเล็กน้อยไฉนข้าจึงรู้สึกราวกับว่ามีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับตัวข้ากำลังจะเกิดขึ้น เขาแอบสัมผัสสถานการณ์ที่ชายทะเลทักษิณและในขณะนี้ยังไม่มีวี่แววของสงครามระหว่างมนุษย์ปะทุขึ้น เสี่ยวฉางโซ่ ในเวลานั้นจิ๋วจิ๋วที่อยู่ข้างๆก็เห็นหลี่ฉางโซ่ขมวดคิ้วจึงอดกระซิบถามไม่ได้ว่าหมดหวังจะซ่อมได้แล้วจริงๆหรือหลี่ฉางโซ่ยิ้มขื่นพลางถอนหายใจแล้วกล่าวว่าอาจารย์อาข้าขออภัยที่ต้องถามท่านก่อนขอรับ ก็ได้ถามมาสิหลี่ฉางโซ่พลันเงยหน้าขึ้นแล้วถอนหายใจท่านทำได้อย่างไรท่านเพิ่งฝ่าทะลุค่ายกลป้องกันและทำลายหลักฐานค่ายกลที่ชั้นล่างไปแล้วหกในสิบส่วนเฮ้อเฮ้อศิษย์หลานเจ้าอย่ามายกย่องข้าเลยข้าย่อมมีความสามารถทำเช่นนั้นได้เสมอ จิ๋วจิ๋วเลิกคิ้วและตบไหล่หลี่ฉางโซ่อย่างเป็นกันเองข้าจะปล่อยให้เจ้าจัดการเองเพียงแค่สร้างค่ายกลแต่ข้ามาบ่อยและมักจะนอนท่าน่าเกลียดเวลาหลับข้ามักจะโยนชุดชั้นในและเหวี่ยงเสื้อเสื้อของข้าไปรอบๆไม่เช่นนั้นก็ไม่จำเป็นต้องวางค่ายกลเลยหลี่ฉางโซ่จึงกล่าวอย่างสงบว่าท่านอาจารย์อาท่านไม่ต้องกล่าวเรื่องนี้กับศิษย์หรอกขอรับ หือจิวจิวรีตาแล้วโน้มกายไปข้างหน้าพลางกล่าวว่าเจ้าเคยเห็นมาก่อนหรือไม่แน่นอนขอรับหลี่ฉางโซ่กล่าวอย่างสงบท่านอาจารย์อาโปรดนำหลักฐานค่ายกลใต้ดินออกไปก่อนข้าจะรอท่านอยู่ข้างในข้ายังต้องการวัสดุล้ำค่าเพื่อปรับแต่งหลักฐานค่ายกลในภายหลังท่านอาจารย์อาข้าจะใช้สิ่งที่ได้เรียนรู้มาเพื่อสร้างค่ายกลที่แตกต่างกันสองสามแบบแล้วให้ท่านได้เลือกนะขอรับจิวจิวกระพริบตาปริบๆทันทีก่อนจะเหวี่ยงแหวนออกไปแล้วโบกมืออย่างใจกว้างทำในสิ่งที่เจ้าต้องการข้าอยู่ที่นี่มานานกว่าพันปีแล้วยังมีเงินเก็บอยู่บ้างหลี่ฉางโซ่ยิ้มเล็กน้อยพลางคว้าแหวนแล้วเดินตรงไปยังที่พำนักของจิวจิวแน่นอนว่าค่ายกลที่แยกที่พักอาศัยนั้นมีความสำคัญมากแต่หลี่ฉางโซ่ย่อมไม่อาจเปิดเผยค่ายกลระดับสูงที่เขาเชี่ยวชาญออกมาได้เขาต้องใช้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับค่ายกลที่อาจารย์ลุงจิ๋วอุ้มอบให้เขาเพื่อใช้สร้างค่ายกลที่สามารถปกป้องจิ๋วจิ๋วและรับรองความปลอดภัยของนางได้อย่างสมบูรณ์และมันยังเป็นความท้าทายเล็กน้อยเช่นกันจากนั้นหลี่ฉางโซ่ก็นั่งลงที่โต๊ะกลมและพบแผ่นหินสองสามแผ่นที่ด้านข้างเขาจึงหยิบมีดแกะสลักออกมาแล้วเริ่มเขียนวาดลงบนแผ่นหินในขณะนั้นจิ๋วจิ๋วก็รีบพุ่งดิ่งลงไปใต้ดินอย่างรวดเร็วและนำหลักฐานค่ายกลที่นางเคยซ่อมมาเป็นเวลานานออกมาก่อนเนื่องจากมันเป็นเพียงค่ายกลเล็กๆหลี่ฉางโซ่จึงออกแบบมันออกมาได้อย่างรวดเร็วและเมื่อจิ๋วจิ๋วกลับมาพร้อมกับหลักฐานค่ายกลหลี่ฉางโซ่ก็ได้เตรียมแผนผังค่ายกลต่างๆเอาไว้แล้วโอ้ฉางโซ่เจ้าฉับไวยิ่งข้าเคยพบเรื่องที่คล้ายกันมาก่อนขอรับหลี่ฉางโซ่กล่าวจากนั้นก็ผลักแผ่นหินสองสามผลเข้าหานางแล้วกล่าวว่าลองดูสิขอรับท่านอยากให้ข้าจัดวางแบบใดดีขอรับข้าจะหาตำแหน่งที่ตั้งในภายหลังท่านอาจารย์อาฝังฐานค่ายกลทีละตัวเท่านี้ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วขอรับจากนั้นจิวจิ๋วจึงหยิบแผ่นหินขึ้นมาดูและทันใดนั้นก็ตาพร่าแล้วเวียนศีรษะอย่างกระทันหัน ให้เจ้าตัดสินใจข้าไม่เข้าใจเรื่องเหล่านี้ ท่านอาจารย์อาหลี่ฉางโซ่กล่าวด้วยสีหน้าจริงจังท่านจะล้อเล่นในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของท่านเองไม่ได้นะขอรับ ก็ได้จิ๋วจิ๋วพยักหน้าหงึกงักพลางกล่าวว่าเช่นนั้นเจ้าก็อธิบายให้ข้าฟังว่าพวกมันแตกต่างกันอย่างไรพวกมันทั้งหมดล้วนเป็นค่ายกลเหมือนกันไม่ใช่หรือหลี่ฉางโซ่ยิ้มและกล่าวว่าพวกมันดูเหมือนคล้ายกัน แต่ความจริงแล้ว พวกมันต่างกันมากขอรับ ท่านอาจารย์อาโปรดดูค่ายกลแบบแรกนะขอรับมันเป็นค่ายกลที่เน้นป้องกันการตรวจจับมากกว่าหากตั้งค่ามันไว้อย่างถูกต้องบางทีแม้แต่อาจารย์ของท่านก็ยังไม่อาจมองทะลุผ่านที่นี่ได้ขอรับ โอ้ดวงตาของจิวจิ๋วเป็นประกายขึ้นมาทันทีเช่นนั้นเอาหนึ่งชุด แค่แค่หลี่ฉางโซ่กระแอมไอและกล่าวต่อว่าท่านอาจารย์อาโปรดใจเย็นๆก่อนขอรับ หลังจากดูทั้งหมดเหล่านี้แล้วเราค่อยมาตัดสินใจกันอีกทีก็ได้ขอรับ หากค่ายกลนี้ถูกจัดวางระดับการป้องกันการตรวจจับจะมีระดับปานกลางแต่จะมีการ ป้องกันอย่างแน่นหนาหากพบศัตรูที่แข็งแกร่งก็จะช่วยเพิ่มโอกาสในการเอาชีวิตรอดได้หากยืนหยัดอยู่ได้นานขึ้นก็อาจรอความช่วยเหลือได้ข้าชอบอันนั้นมากกว่า จิวจิวชี้ไปที่แผ่นหินอีกสองแผ่นแล้วนี่กับนี่ล่ะ ค่ายกลแบบที่สามเน้นไปที่การรวมวิญญาณซึ่งช่วยให้ท่านสามารถฝึกฝนการไหลเวียนของพลังวิญญาณได้อย่างต่อเนื่องไร้ที่สิ้นสุดและพิจารณายังช่วยเรื่องระดับการตรวจจับและการป้องกันด้วยขอรับ หลังจากฟังอยู่พักหนึ่งจิ๋วจิ๋วก็เวียนศีรษะเล็กน้อยแล้วกล่าวว่าค่ายกลทั้งหมดนี้ไม่ได้มีคุณภาพสูงหรือ นี่หลี่ฉางโซ่มองดูแหวนในมือแล้วกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าจริงๆแล้วมันจะขึ้นกับวัสดุที่ท่านให้ศิษย์ได้ลงทุนวัสดุล้ำค่าทั้งหมดไว้ในค่ายกลของยอดเขาหยกน้อยทั้งหมดแล้วว่าขอรับ ข้าก็คิดว่านั่นเป็นเหตุผลทั้งหมดนั่นแหละ จิ๋วจิ๋วพ่นลมหายใจออกมาเบาๆก่อนจะหยิบสร้อยข้อมือและถุงเก็บสมบัติออกมาแล้ววางไว้ข้างหน้าหลี่ฉางโซ่ จงสร้างค่ายกลที่ดีเยี่ยมที่สุดหลี่ฉางโซ่พึมพำกับตัวเองและรีบขอคำยืนยันว่าจริงๆหรือจริงๆหรือขอรับ จิ๋วจิ๋วยกมือเท้าเอวแล้วกล่าวว่าจริงสิทำเลย ค่ายกลในที่พักเพียงค่ายกลเดียวจะใช้ความมั่งคั่งที่นางเก็บสะสมมานานนับพันปีหมดลงได้อย่างไรแต่ในไม่ช้าสภาพจิตใจของจิ๋วจิ๋วก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยหลี่ฉางโซ่นำวัสดุล้ำค่าทั้งหมดที่นางสะสมมานานหลายปีออกมาและจัดเรียงเป็นหมวดหมู่ต่างๆดูราวกับว่าเขากำลังคัดแยกและเตรียมสมุนไพรก่อนที่จะหลอมโอสถ ประเด็นหลักคือหลังจากที่หลี่ฉางโซ่คิดพิจารณาถึงวัสดุล้ำค่าประเภทต่างๆแล้วเขาก็พบประโยชน์ในการใช้ของพวกมันทั้งหมดหลี่ฉางโซ่ไม่ได้วางแผนอะไรกับอาจารย์อาน้อยของเขาหรือโลภสิ่งของอะไรของนางเขายังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของจิวจิ๋วเป็นอย่างมากเพราะนางคือคู่หูนักหลอมโอสถที่ดี และยังเป็นปรมาจารย์ด้านการปกปิดอำพรางของเขาหลี่ฉางโซ่ยังรู้สึกเสมอว่าการสร้างค่ายกป้องกันสำหรับพื้นที่ที่เป็นสถานที่อยู่อาศัยและสถานที่ปิดด่านอก็มีความสำคัญเช่นกัน และเพื่อช่วยสร้างค่ายกลระดับสูงให้อาจารย์อาของเขาหลี่ฉางโซ่จึงเริ่มปรับแต่งรากฐานค่ายกลให้ใช้งานได้อีกครั้งและยังรื้อฐานรากค่ายกลที่พังแล้วและใช้ทุกวิธีทางที่ทำได้เพื่อทำให้มันสามารถใช้งานได้ทั้งหมด อันที่จริงหลี่ฉางโซ่ยังได้หยิบเอาวัสดุบางอย่างของเขาเองออกมาเองด้วยซ้ำ จิ๋วจิ๋วที่ยืนอยู่ข้างๆเขาอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่ก็ลังเลแล้วหยุดตัวเองเอาไว้เมื่อเห็นว่าหลี่ฉางโซ่ได้เพิ่มบางอย่างเพื่อเสริมค่ายกลให้นางแล้ว นางก็รู้สึกอับอายที่จะพูดอะไรออกมาทันที และสองวันต่อมาหลี่ฉางโซ่ก็ขับเคลื่อนเมฆบินไปทางยอดเขาหยกน้อยพร้อมด้วยรอยยิ้มพึงพอใจ การสร้างค่ายกลเชื่อมโยงที่เกือบสมบูรณ์แบบเช่นนั้นเทียบเท่ากับการทำงานศิลปินหึ่นหึงและเขาจะไม่ต้องกังวลในเรื่องความปลอดภัยของอาจารย์อาน้อยอีกต่อไปแล้ววะ ที่ด้านหน้าที่พำนัก บัดนี้จิ๋วจิ๋วเฝ้ามองดูร่างที่กำลังจากไปของหลี่ฉางโซ่แล้วหันศีรษะไปมองดูค่ายกลที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ทางด้านหลังของนาง และเมื่อเหลือบมองเพียงแวบหนึ่ง นางก็รู้ได้ว่ามันเป็นค่ายกลใหญ่ที่ยากต่อการถูกทำลายอย่างยิ่งจากนั้นนางก็มองลงไปที่ยันหยกในมือของงอนาง จากนี้ไปนางก็สามารถเปิดใช้ค่ายกลได้ด้วยการถ่ายเทพลังเซียนของนางเข้าไปในยันหยกนี้เท่านั้น มันปลอดภัยลึกลับพิถีพิถันและสะดวกสบายไร้มลพิษทางแสงเป็นพิเศษในยามกลางคืนและจะไม่มีพลังวิญญาณรบกวนในยามกลางวัน ทว่า จิวจิวถือคลังเวทจัดเก็บสามสามชิ้นเอาไว้ในมือของนางและมองดูคลังจักรวาลจัดเก็บที่ว่างเปล่าภายในแล้วจู่ๆขาของนางก็อ่อนแรงและค่อยๆทรุดกายลงนั่งบนบันไดหน้าประตู ความมั่งคั่งทั้งหมดที่นางสะสมมานานกว่าพันปีบัดนี้ถูกใช้ไปหมดแล้วจริงๆแต่นางก็ไม่ได้เสียอะไรเลย ทว่าไฉนในใจของนางกลับไม่มีความสุขมีแต่ความว่างเปล่า ในอนาคตหากสุราของข้าหมดแล้วข้าจะเอาอะไรไปแลกได้เล่า ขณะที่อยู่ในความงุนงงนั้นจิ๋วจิ๋วก็ได้ยินคำพูดปลอบโยนของหลี่ฉางโซ่ที่กระซิบเข้ามาในหูของนางก่อนที่เขาจะจากไป ท่านอาจารย์อาสมบัติวัตถุล้ำค่าและศิลาวิญญาณของท่านไม่ได้หายไปหรอกขอรับพวกมันเพียงเปลี่ยนไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่งและกำลังติดตามท่านไปขอรับ อ่า จิ๋วจิ๋วค่อยๆล้มตัวลงนอนในขณะที่ดวงตาของนางก็ค่อยๆหม่นแสงลงทีละน้อย ข้าเป็นคนยากไร้หลังจากเมาแล้วข้าก็ไม่ทำอะไรและอีกพันปีข้าก็ยังยากจนอยู่ เช่นนั้นในอนาคตข้าต้องย้ายไปที่ยอดเขาหยกน้อย